วิธีแชร์ลิงก์รูปภาพมาในโพสต์นะคะทำยังไงนะคะสำหรับคนที่ทำ Affiliate ในแอปสีดำนะคะ หรือว่าแอป TikTok นะคะ ก็ เราสามารถที่จะแชร์ลิงก์รูปภาพมา ไว้ในใต้โพสต์ของเราได้นะคะ ไม่ว่าเราจะเป็นโพสต์คลิปวิดีโอหรือว่าโพสต์รูปภาพนะคะ เราสามารถที่จะนำลิงก์สินค้า เป็นลิงก์รูปภาพนะคะ มันลิงก์มันจะมีลิงก์รูปภาพกับลิงก์วิดีโอ เราจะนำลิงก์รูปภาพของ Affiliate มาแปะใต้ คอมเมนต์นะคะ วิธีการทำง่ายมากๆนะคะ ให้เราไปที่แอปนะคะ ไปที่แอปสีดำเลย มาเมื่อเมื่อเรามาที่แอปสีดำนะคะ ให้เรามาที่หน้าช่องโปรไฟล์ของเรานะคะ แล้วมันจะมีคำ ที่มันเป็นรูปตะกร้า ให้เราจิ้มไปที่รูปตะกร้า มันก็จะเป็นสินค้าในร้านของเรานะคะ ให้เราไปเลือกสินค้าเลย ไปเลือกสินค้านะคะ ที่เราต้องการจะแชร์ลิงก์รูปภาพนะคะ วิธีการแชร์ลิงก์รูปภาพก็คือกดไปที่สินค้าหนึ่งครั้ง เมื่อเรากดมาที่สินค้าหนึ่งครั้งแล้วนะคะ ให้เรา ไปกดตรงคำว่าแชร์นะคะ กดตรงคำว่าแชร์หนึ่งครั้งนะคะ แล้วกดคำว่าคัดลอกลิงก์ กดคำว่าคัดลอกลิงก์หนึ่งครั้ง เขาจะขึ้นว่าคัดลอกลิงก์แล้วให้เราออกเลย ออกจากแอปเลยนะคะ ให้ ให้เราไปแอป ที่เราต้องการจะนำลิงก์ไปโพสต์ อ่าน้ำฝนโพสต์ในนี้น้ำฝนได้ทำการโพสต์รูปภาพไปแล้วนะคะ นี่คือ โพสต์ที่น้ำฝนโพสต์ไปแล้ว เป็นรูปภาพทีนี้น้ำฝนจะเอาลิงก์ที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้มา ใส่ในคอมเมนต์นะคะ เราต้องใส่ในคอมเมนต์นะคะ เราจะใส่ในโพสต์ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามัน ผิดกฎผิดกฎของชุมชน แอปสีฟ้าเนาะเราจะใส่ในคอมเมนต์เท่านั้น ก็ น้ำฝนได้ทำการโพสต์ไปแล้ว ให้เรามาคอมเมนต์เลยแสดงความคิดเห็น จิ้มเข้าไปหนึ่งครั้ง แล้วเราใส่ตรงนี้นะคะ ให้นำลิงก์ที่เราคัดลอก มาเมื่อกี้ จิ้มค้างไว้ตรงแสดงความคิดเห็น จิ้มค้างไว้ แล้วก็กดวาง ก็จะเป็นลิงก์รูปภาพที่เราแชร์มาจาก Affiliate นะคะ แล้วเราก็กด ส่งเลยกำลังโพสต์ ก็จะเป็นลิงก์รูปภาพนะคะ อันนี้เป็นการทำ Affiliate อย่างหนึ่งนะคะ เมื่อมีมีคนกดจิ้มเข้าไปดู สมมตินะคะ อ่ะสมมติน้ำฝนโพสต์แล้วนะคะ มันตอนนี้มันมีมันมีอยู่หนึ่งคอมเมนต์ที่น้ำฝนได้ คอมเมนต์ไปเมื่อกี้ก็คือได้นำลิงก์มาแปะไว้นะคะ ถ้าเราจะกดเข้าไปดูเราก็กดดูได้นะคะ กดเข้าไปดู ตรงคอมเมนต์หน้าตามันจะเป็นแบบนี้แหละเพื่อนๆ แล้วเราก็กดจิ้มเข้าไปดูนะคะ นี่เลยมันจะเป็นลิงก์รูปภาพแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สไลด์ดู เป็นลิงก์สินค้า ลิงก์ Affiliate นะคะ มันจะมีทั้ง ลิงก์วิดีโอ แล้วก็ลิงก์รูปภาพนะคะ เราสามารถที่จะแชร์ลิงก์รูปภาพ ได้เลยนะคะทุกคนจ้าเออ จริงๆ ก็เป็นถ้าเกิดว่ามีคนมา กดสั่งซื้อในลิงก์ของเราเราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นนั่นเองนะคะ อีกอย่างหนึ่งข้อดีของการทำ Affiliate ก็คือเราไม่ต้อง ไปแพ็คสินค้าเอง เราไม่ต้องไปส่งสินค้าเอง ทางร้าน ทางร้านที่เรานำลิงก์ มาแปะนะคะก็เขาจะเป็นคนจัดส่งสินค้าให้ลูกค้าเองนะคะ เพราะว่ามันเป็นลิงก์ของร้านค้าของเขาแล้วเรา รอรับแค่ค่าคอมมิชชั่นนะคะ แต่ว่าค่าคอมมิชชั่นใน Affiliate สีดำก็คือเราต้องรอให้สินค้าถึงมือลูกค้าก่อน ภายใน เจ็ด วัน ภายใน เจ็ด วันนะคะ ร้านค้าถึงจะโอนค่าคอมมิชชั่นให้กับเรานะคะ ภายใน เจ็ด วัน เพราะฉะนั้นจะช้าหรือเร็วนี่ขึ้นอยู่กับแต่ละร้านนะคะ แต่ละร้านจะจะโอนค่าคอมมิชชั่นเร็วช้าจะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าในแต่ละสินค้าก็ แล้วแต่ร้านค้าเลยว่าท่านจะโอนให้เร็วหรือช้านั่นเอง อันนี้ก็คือวิธีการที่เรานำ ลิงก์รูปภาพสินค้า มาแปะใต้คลิปเพื่อ ทำ Affiliate นะคะ ก็เป็นการสร้างรายได้อีกอย่างหนึ่งนะคะ เราไม่ต้องรอให้ผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้จากแพลตฟอร์มนั้นๆเราก็สามารถที่จะมีรายได้จาก Affiliate ได้นะคะ วิธีการนี้ก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับน้ำฝนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้น้ำฝนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ